ส่งเสริมพระพุทธศาสนาและกิจการพิเศษสำนักงานพระพุทธศาสนาจะจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล ซึ่งเป็นช่วงมกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด
วีพัฒน์ จองพานิช ผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณรัฐวิสาหกิจ สมาชิกเหล่ากาชาดครบ หกสิบสาม พรรษา ความสำคัญยิ่งของปวงชนชาวไทยทั้งชาติในวันนี้ภักดี เทิดพระเกียรติคุณ พระราชกรณียกิจนานาประการ และเหล่าประสบนิกรชาวไทยตลอดกาล